หนูพุกยักษ์สกลนครในคลิปที่2นะครับอยู่ที่อำเภอกระสังนะครับจังหวัดบุรีรัมย์นะครับอยู่กับคุณดาวเช่นเคยนะครับก็วันนี้ปล่อยหนูลงบ่อเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็เดี๋ยวจะพาทุกคนนะครับมาชมกันว่าลงบ่อแล้วหนูจะเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวมาชมกันครับ ก็ตรงนี้จะเป็นบ่อคู่นะครับบ่อคู่เขาก็จะวิ่งเล่นนี่ นะฮะ มีตัวผู้1ตัวนะครับตัวเมีย2ตัวจะอยู่ในลักษณะนี้นะครับ พื้นที่กว้างเนี่ยจะทำให้หนูไม่เครียดด้วยนะครับเวลาถ้าเขาผสมพันธุ์กันแล้วเนี่ยบาง หนูตัวที่มันติดท้องมันก็จะแยกออกมาอยู่ตัวเดียวเราสังเกตได้เลยง่ายๆเลยในช่วงแรกเนี่ย แต่ตอนนี้ตัวผู้มันยังไม่เคยอยู่กับตัวเมียชุดนี้นะครับมันเข้ามาตอนแรกมันจะแยกกันอยู่ก่อน นะพอสักพักหนึ่งไม่ถึงสัปดาห์มันจะอยู่ด้วยกันนะด้วยความกลัวแล้วความกลัวแล้วเดี๋ยวมันก็จะขยับเข้าหากันหาความอุ่นนะหนูเล็กมันจะมานอนด้วยกันเสร็จปุ๊บพอหลังจากนั้นเริ่ม1เดือนเนี่ยสังเกตได้เลยมันจะเริ่มแยกกันละตัวเมียนะเพราะว่ามันติดลูกแล้วท้องมันก็จะเริ่มป่องๆหน่อยแต่ว่าท้องแรกจะไม่ใหญ่มากนะอาจจะมองไม่เห็นชัดเจน ครับแล้วมันก็จะแยกมานอนตัวเดียวนี่คือพฤติกรรมแล้วก็มันจะปัดฝุ่นปัดอะไรปัดทำรังของมันนะพฤติกรรมอีกอย่างหนึ่งของหนูกำลังเริ่มตั้งท้องนะครับ ก็อันนี้เป็นบ่อหนึ่งนะครับผู้หนึ่งเมียสองในบ่อคู่นะครับการผสมพันธุ์ ก็ หลายๆบ่อนะครับ วันนี้21ชุดนะครับลงในที่นี่นะครับ เดี๋ยวเราดูบ่อที่มันดูง่ายๆหน่อยดูบ่อนี้ครับ นี่นะฮะ หนูก็จะเป็นผู้หนึ่งเมียสองทั้งหมดนะครับตัวเมียนะครับจะเป็นตัวเล็กนะฮะ นี่นะเขาเริ่มตื่นกลัวแล้วนะฮะตัวผู้ก็จะเป็นตัวใหญ่กว่านี่นะฮะตัวนี้นะครับตัวเมียเนี่ยน้ำหนักหนูที่เราจะส่งให้ลูกฟาร์มนะครับแล้วก็รวมถึงลูกค้าด้วยนะครับ ตัวเมีย2เดือนจะต้องน้ำหนัก3ขีดขึ้นไปนะครับแล้วก็ตัวผู้เนี่ยจะต้อง4ขีดขึ้นไปนะครับเราถึงจะส่งให้กับลูกค้าเราจะชั่งน้ำหนักหนูทุกตัวนะครับที่เอามาส่งให้ลูกค้านะครับก่อนส่งนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยแน่นอนลูกค้าจะต้องได้หนูที่ได้คุณภาพแล้วก็มาตรฐานนะครับจากฟาร์มพุกยักษ์สกลนคร ทุกสาขานะครับทุกสาขาด้วยนะครับเพราะว่าเราควบคุมแล้วก็การเลี้ยง นะครับพวกอาหารพวกนี้เราจะใช้แบบเดียวกันทั้งหมดเลยนะครับก็ ใครมีคำถามเรื่องการเลี้ยงหนูนะครับติดต่อมาที่คุณดาวเดี๋ยวให้คุณดาวติดฝากเบอร์โทรแล้วก็ที่อยู่เอาไว้นะครับ
ครับผม หนูพุกยักษ์สกลนครสาขาบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะครับ 0857782189 ครับ
ครับผมก็ใครมีคำถามเรื่องการเลี้ยงหนูก็ inbox เข้ามาที่ Facebook ของคุณดาวได้เลยนะครับชื่อว่าหนูพุกยักษ์สกลนครนะครับสาขาบุรีรัมย์อำเภอกระสังครับนะครับก็ inbox เข้ามาสอบถามพูดคุยกันแล้วก็ใครอยากจะเข้ามาเยี่ยมชมฟาร์มนะครับศึกษาดูงานก็พร้อมนะครับพร้อมแต่ว่าพันธุ์หนูที่จะเริ่มจำหน่ายได้ก็อีกประมาณ 2-3 เดือน 3 เดือนถึงจะมีเริ่มมีผลผลิตนะครับแล้วก็ ประมาณเดือนที่4ถึงเดือนที่5จะมีหนูจำหน่ายนะครับก็ ฝากติดตามไว้ด้วยครับผมฟาร์มหนูพุกยักษ์สกลนคร วันนี้ก็ใครมีคำถามก็ inbox เข้ามาพูดคุยกันนะก็หรือทักเข้าไปที่สาขาใหญ่นะครับ ก็คือหนูพุกยักษ์สกลนคร Facebook ชื่อหนูพุกยักษ์สกลนครเลยแล้วก็เบอร์ส่วนตัวของผม 097 202 3275 นะครับ ก็ยินดีให้คำปรึกษาครับผมคลิปนี้สวัสดีครับ
เอาดีครับ